ดิฉันเองนี่เป็น ศิษย์เก่ารุ่นที่แปด ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ดิฉันเองต้องย้อนกลับไปนิดนึงว่าไปเรียนต่างประเทศตั้งแต่เด็กเรียนอยู่ที่ดาร์จิลิงอินเดีย ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ในภูเขาหิมาลัย เพราะฉะนั้นบรรยากาศเนี่ยก็จะเป็นว่าห่างไกลจากทุกอย่างมีแต่ธรรมชาติที่สวยงาม เพราะฉะนั้นพอกลับมาประเทศไทยแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่า ไม่อยากอยู่กรุงเทพ ก็อยากจะไปเชียงใหม่ ก็ไปสอบเข้าโดยภาวนาเลยว่าขอให้สอบเข้าได้ก็โชคดีมากนะคะว่าก็สามารถเข้าที่เชียงใหม่ได้ตามที่ต้องการจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยความประทับใจเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันแรกเลย เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยธรรมเนียมก็คือว่านักศึกษาใหม่เนี่ยจะต้องมาที่สถานีหัวลำโพง แล้วก็จะต้องนั่งรถไฟขึ้นไปเชียงใหม่ ก็โดยที่จะมีรุ่นพี่แล้วก็อาจารย์เนี่ยมารับ มันก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจมากเลยประทับใจตั้งแต่วันแรก ประทับใจอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือว่าเราเนี่ยรุ่นพี่รุ่นน้องและอาจารย์เนี่ยจะมีความผูกพันกัน แล้วก็ความผูกพันอันนี้เนี่ยก็จะยั่งยืนเอาว่าจนแก่จนเฒ่า ก็ยังมีความผูกพันช่วยเหลือกันและกันก็อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของเราที่อยู่กันเหมือนพี่น้องจริงๆแต่ที่สำคัญที่สุดดิฉันคิดว่าต้องขอบคุณคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นอย่างยิ่งคือว่า คณะเนี่ยให้ความยอมรับดิฉัน เพราะดิฉันนี่จัดว่าเป็นคนที่มีความแตกต่างจากคนอื่นอย่างยิ่ง เพราะว่ากลับมาจากต่างประเทศ ภาษาไทยก็พูดไม่ชัด เขียนก็สะกดแทบไม่เป็น จากกิริยามารยาทความคิดความอ่านวัฒนธรรมค่านิยมเนี่ยแตกต่างไปจากคนอื่นโดยสิ้นเชิง แต่กลับได้ รับการยอมรับแบบไม่มีเงื่อนไข นะคะจากทั้งอาจารย์แล้วก็จากเพื่อนนักศึกษาอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยว่า ได้โอกาสนะคะ จากทุกคนจนทำให้สามารถจบแพทย์มา เป็นแพทย์หญิงจันทิมาได้จนทุกวันนี้ จริงๆแล้วเริ่มทำงานเนี่ยชีวิตเปลี่ยนไปหลังจากที่มาเป็น intern อยู่ที่โรงพยาบาลภูมิพลหลังจากนั้น ก็ไปต่างประเทศ นะคะจนกระทั่งจบ training จิตเวชเพราะว่ารักวิชานี้ หลังจากที่จบจิตเวช ก็เป็นอาจารย์เลยพอกลับมาเมืองไทย ก็ไปสอนที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะรับราชการ เป็นอาจารย์อย่างที่ตั้งใจไว้ จนกระทั่งปี สองห้าสองหก ก็เลยตัดสินใจว่า ออกจากราชการก็ไปทำงานที่คลินิก สมัยนั้นก็มีคลินิกชื่อแพทย์สุขุมวิทที่มีชื่อเสียง แล้วก็ที่โรงพยาบาลสมิติเวช แล้วก็อยู่ที่นั่นจนกระทั่งเกษียณ แต่หลังจากที่เกษียณไปแล้วก็มีเวลาแล้วเนี่ยกลับคิดได้ใหม่ว่าเอ๊ะ ชีวิตของการเป็นจิตแพทย์ของเรายังไม่จำเป็นที่จะต้องจบที่นี่ เรายังสามารถทำสิ่งที่มีคุณค่า ให้แก่วงการจิตเวช ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราน่าจะใช้เวลาที่เหลืออยู่เนี่ย มาสร้างโรงพยาบาลจิตเวช ในอุดมคติของเรา ซึ่งเราเนี่ยคิดว่าถ้าหากว่าเราทำอันนี้ได้เนี่ย เราจะสามารถเปลี่ยนภาพลักษณ์ของจิตเวช สามารถที่จะสอนให้คนเข้าใจ ให้ความรู้กับคนให้รู้จักว่าจิตเวชคืออะไรมีโรคอะไรรักษายังไงรักษาได้ บำบัดได้รักษาได้แล้วก็ฟื้นฟูได้ ก็เลยเริ่มต้น กลับมาสร้างโรงพยาบาลมนารมย์ ที่เห็นอยู่นี่ก็จะเห็นว่าก็เป็นโรงพยาบาลที่ เป็นของขวัญมอบไว้ให้กับสังคม เป็นจุดที่เปลี่ยนแปลงของวงการจิตเวชที่สำคัญอันหนึ่งนะคะก็หวังว่าเราจะมีส่วนช่วยพัฒนาสังคมและก็สุขภาพจิตไทยให้ดีขึ้น ตัวเองเนี่ยโชคดี ตอนที่ไปเรียนจิตเวชเนี่ยพอดีเป็นจุดต่อที่สำคัญ แต่ช่วงที่ตัวเองเรียนเนี่ยเป็นช่วงที่ เข้าใจกันแล้วว่ามีสารเคมีในสมอง ที่ทำให้เกิดโรคทางจิตเวชมันการรักษาทางจิตเวชเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว และตัวเองกลับมาเนี่ยเป็นจังหวะที่อเมริกาก็เพิ่งเริ่มต้น นะคะจริงๆแล้วก็เป็นคนเริ่มต้น สร้างคลินิกให้มหาลัยที่ตัวเองอยู่คือ University of Illinois ที่เราเปิดเป็นคลินิก Depression Affective Disorders Clinic รักษาโรคซึมเศร้าเป็นต้น ผลงานอีกอันหนึ่งก็คือการเขียนตำรา เป็นภาษาไทย เพราะว่า เรื่องจิตใจเนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมันก็เลยตั้งใจว่าต้องการที่จะเขียนตำราภาษาไทยเพื่อให้คนเข้าใจถึงเรื่องจิตใจให้ได้ ก็ต้องใช้เวลานานมากเลย ก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่ได้รับรางวัลนั้นนี้ ถือว่าเป็น รางวัลที่มีคุณค่ามาก นะนอกจากสำหรับตัวเองแล้วที่รู้สึกว่าเออที่เราทุ่มเทนะคะแล้วพยายามทำตนให้เป็นแพทย์ที่ดีที่สุด ทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น สร้างความสุขให้แก่ผู้อื่นแล้วเนี่ย คิดว่ายังเป็นเกียรติแก่วงการจิตเวช เพราะว่าการที่คณะแพทยศาสตร์ มอบรางวัลนี้ให้นะคะก็เนื่องจากผลงานอันหนึ่งคือการสร้างโรงพยาบาลจิตเวชแห่งแรกในประเทศไทยนี่ ก็สำหรับเราแล้วก็ต้องถือว่าเป็นเกียรติ ในฐานะจิตแพทย์นะคะ ว่านี่เป็นการยอมรับเป็นการสนับสนุน จิตแพทย์ และวงการจิตเวชว่าเราเป็นส่วนสำคัญ เราเป็นกุญแจสำคัญสำหรับสุขภาวะ ของสังคมไทย